อยากมีผมสวยต้องดู กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมถือเป็นส่วนสำคัญของใบหน้า ช่วยเสริมบุคลิกภาพของเราให้ดูดี นอกจากการบำรุงผมด้วยการใช้แชมพู ครีมนวดผมหมักผมแล้ว เราควรใส่ใจเกี่ยวกับอาหารที่ช่วยบำรุงผม จะมีอาหารชนิดใดบ้างนั้น เรามาดูกันได้เลยนะครับ อาหารที่ช่วยบำรุงผม ไข่ มีโปรตีนที่ช่วยบำรุงเส้นผม นอกจากนี้ยังมีไบโอตินและวิตามิน B12 ปลาแซลมอน มีวิตามิน B12 ธาตุเหล็ก กรดไขมันโอเมก้า 3 ช่วยบำรุงหนังศีรษะ หากขาดสารอาหารเหล่านี้จะทำให้หนังศีรษะและเส้นผมของเราแห้ง ผักใบเขียว มีวิตามิน A และวิตามิน C ที่ช่วยผลิตไขผิวหนังหรือซีบัม นอกจากนี้ยังมีธาตุเหล็กและแคลเซียมอีกด้วย ถั่วต่างๆ เช่น ถั่วแดง ถั่วเลนทิว มีธาตุเหล็ก สังกะสี และไบโอติน บราซิลนัทมีซีลีเนียมที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะ วอลนัทมีโอเมก้า 3 ที่ช่วยบำรุงเส้นผม และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถั่วพีแคน และอัลมอนด์ มีธาตุสังกะสีที่ช่วยป้องกันผมร่วงได้ ธัญพืชเต็มเมล็ดที่ไม่ขัดสีหรือโฮลเกรน พบมากในข้าวโพด ข้าวโอ๊ต ข้าวไรย์ ข้าวบาเล่ ลูกเดือย มีไบโอตินที่ช่วยบำรุงเส้นผม ให้ผมของเราเงางามและแข็งแรงนะครับ อะโวคาโด มีวิตามินอีที่ช่วยการหมุนเวียนเลือดที่หล่อเลี้ยงบริเวณรากผมได้เป็นอย่างดี ลดการอุดตันของไขมันที่เส้นผมได้ แครอท มีวิตามิน A ช่วยให้รากผมของเรามีความแข็งแรง ลดผมร่วง ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะ และเพิ่มความเงางามให้กับเส้นผมได้ ผลไม้รสเปรี้ยว มีวิตามินซีที่ช่วยผลิตคอลลาเจน ที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดฝอยบริเวณรากผมของเราให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์นมไขมันต่ำ เป็นแหล่งแคลเซียมที่สำคัญช่วยบำรุงเส้นผมของเราได้ กล้วยหอม มีวิตามิน B6 แร่ซิลิก้า ธาตุเหล็ก ช่วยบำรุงเส้นผม และช่วยให้เลือดของเราไหลเวียนดี ช่วยบำรุงรากผมของเราให้แข็งแรง และมะเขือเทศ มีไลโคปีนที่ช่วยบำรุงเส้นผมของเราให้ไม่แห้งเสียแตกปลาย ขาดหลุดร่วง และมีไบโอตินที่ช่วยบำรุงเส้นผมของเราให้แข็งแรงอีกด้วยนะครับ นอกจากอาหารที่กล่าวมาแล้ว เราควรทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ดื่มน้ำให้เพียงพอ หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ เราก็จะมีเส้นผมที่แข็งแรง เงางามและมีบุคลิกภาพที่ดีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีเส้นผมที่ดูสวยเงางามกันทุกท่านนะครับ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ